ฝันเห็นตะราง หรือคุกตะราง หรือที่คุมขัง หรือฝันเห็นลูกกรงขัดเป็นตะรางหน้าบ้าน ทายว่าจะได้รับเคราะห์ทางการเจ็บป่วย หรือมีเหตุวิวาท ผู้ฝันไม่ควรเสี่ยงโชคลงทุนในระยะนี้ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ